นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกำชับกรมทางหลวงชนบทเร่งสร้างถนนและซ่อมสะพานที่ชำรุดเสียหายจากปัญหาน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม
ห้วยคอม เส้นทางนี้ทั้งหมดจนถึงหมู่ที่หกทั้งหมดมีแปดหมู่นะครับแต่ว่าเส้นทางถูก
ในพื้นที่ประสบภัยอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งสถานการณ์ในขณะนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนการเตือนภัยจึงเข้าไม่ถึงประชาชนในพื้นที่เมื่อประกอบกับในพื้นที่มีลักษณะเป็นดินปนทรายเมื่อเกิดเหตุถล่มก็เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงค่ะนอกจากนี้ก็ยังสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นมีการบูรณางานบูรณาการงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้เข้ามาแก้ไขปัญหาโดยใช้วงเงิน ห้าสิบ ล้านบาทที่เป็นงบฉุกเฉินของจังหวัดไปก่อนนะคะหากว่าไม่เพียงพอนั้นก็สามารถทำเรื่องขยายวงเงินมายังรัฐบาลเพื่อให้อนุมัติเพิ่มเติมได้ค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการนำข้อมูลความเสียหายเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติให้มีการช่วยเหลือเพิ่มเติม ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ก็มีการจัดตั้งศูนย์ประสานความช่วยเหลือไว้ สาม จุดนะคะคือที่โรงเรียน สอง แห่งแล้วก็ที่วัด หนึ่ง แห่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ถูกน้ำหลากเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของผู้ประสบภัยที่ยังหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ขณะที่กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที ก็มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการรองรับเหตุการณ์ฉุกเฉินเพื่อทำหน้าที่ปฏิบัติแล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาสำนักงานสถิติแห่งชาติบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดแล้วก็ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติค่ะซึ่งการจัดตั้งนี้นะคะก็เพื่อประสานงานติดตามแล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์กำหนดข้อสั่งการพร้อมกับแจ้งเตือนภัยให้กับหน่วยงานต่างๆแล้วก็ให้ประชาชนรับทราบค่ะ โดย ที โอ ที ก็จะเข้าวางระบบสื่อสารโทรศัพท์ทางสายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนเพิ่มเติมด้วยนะคะมีการจัดตั้งที่บ้านต้นขนุนตชดสามหนึ่งสองที่น้ำไผ่น้ำปาดแล้วก็ห้วยคอมค่ะพร้อมกับวางระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายและ e-conference รวมทั้งสนับสนุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในบางพื้นที่ด้วยค่ะ